สวัสดีครับภูมิ นะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมในช่วงของผมว่ามันคุ้มดีเต็นท์ผมที่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอนะผมด้านข้างผมนะครับคันนี้โดดเด่นมาเลยนะครับสำหรับสีน้ำเงินในรุ่นของ Ford Fiesta 1.5 ตัว S ปี 2013 นะครับผมรุ่นย่อยสเปคต่างๆนะผมต้องเรียนตามตรงว่าผมไม่แม่นจริงๆนะครับสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เอาเข้ามาขายด้วยนะครับอยากจะลองตลาดดูนะครับเนื่องจากว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับจากแบรนด์ Chevrolet Cruze นะครับต้องขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับทีนี้ก็เลยขออนุญาตลองเอา Ford Fiesta มาลองขายดูนะครับผมข้อดีเลยนะครับสำหรับรถแบรนด์รองนะครับในราคาที่ใกล้ๆกันนะครับรถแบรนด์รองคุณจะได้ออปชันที่เยอะกว่า ปีที่ใหม่กว่านะครับผมและที่สำคัญคือดีไซน์นะครับยอมรับกันตามความเป็นจริงเลยนะแบรนด์ Ford Fiesta เนี่ยดีไซน์เขาสวยจริงๆขออนุญาตไปแบบรวดเร็วเลยไม่พูดเยอะนะครับตัวรถเป็นรถปี 2013 นะครับเครื่อง 1,500 cc เกียร์อัตโนมัตินะครับความพิเศษของเกียร์ Ford Fiesta น่าจะเป็น Dual Clutch นะลูกค้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตไวกว่านะครับผมราคาหน้าร้านเขาขายอยู่ 95,000 ราคาในเว็บวันทูคาขายอยู่ 95,000 บาทนะครับผมขออนุญาตขายแค่ 89,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ชมผ่านช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอนะครับตัวรถมากับสีน้ำเงินนะครับซึ่งไม่ค่อยเจอนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดปกติแล้วเนี่ย Ford Fiesta ครับจะชอบเจอรถแบบโทรมๆเจ้าของถอดใจเนื่องจากว่าค่าซ่อมแพงนะครับพูดกันตรงๆนะครับผมแต่ที่เอาคันนี้มาขายเพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับตัวรถเนี่ยไม่แค่ 170,000 กิโลเมตรนะครับผมถามผมผมก็ว่าน้อยแต่หลายๆท่านก็อาจจะมองว่าอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนานาจิตตังแล้วกันนะครับผมเพราะว่านี่คือไมล์แท้นะครับผมตัวรถเป็นรถ2มือนะครับถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดถ้าผิดพลาดผมขออภัยโดยภาพรวม character ของตัวรถเนี่ยก็มาในแนวของเทรนด์นะครับหรือวัยรุ่นนะครับผมใช้งานก็ได้ซิ่งก็ได้นะครับดูดีและด้วยความที่ว่าเป็น5ประตูครับการใช้งานของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายนะครับเลยทำให้คนรุ่นใหม่นะครับนิยมรถที่เป็น5ประตูขึ้นมามากเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมโอเคตำหนินะครับกันชนท้ายสเกิร์ตนะครับมีตำหนิบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับมีริ้วรอยถลอกเลยแหละนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เด่นอะไรก็เลยไม่ได้เก็บไปให้นะครับอยากจะ keep ในเรื่องของราคานะครับผมข้อดีของรถ5ประตูคือใส่ของได้เยอะนั่นแหละครับผมถ้าคุณ เก็บของไม่พอนะครับผม 5 ประตูเนี่ยเขาสามารถพับเบาะมาเพื่อเพิ่ม space ในการเก็บของได้ รวมถึงงานดีไซน์บริเวณคอนโซลนะครับ คือยอมรับกันตามความเป็นจริงเถอะนะครับ งานดีไซน์เขาสวยจริง ๆ นะ นี่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ใช่แบรนด์นี้นะครับ แล้วเป็นแบรนด์ตลาดนะ โอ้โห ขายดีแย่เลยนะครับผมดีไซน์มาในรูปแบบของเหมือนเราขับอยู่ในรถสปอร์ตคันหนึ่งเลยนะครับ เป็นแบบ V shape เลยนะครับผมดีไซน์ล้ำมากๆนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ หน้าปัดเรือนไมล์ครบนะครับผมเลขไมล์โชว์อยู่ 170,000 กิโลเมตรนะครับผมตัวรถเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้องเครื่องยนต์สวยนะครับ อาจจะมีเก็บสีมาบ้างตามการใช้งานแต่รับประกันว่าไม่มีชนหนักนะครับเอาแบบชนหน้าเบี้ยวอะไรอย่างนั้นไม่มีนะครับผมเครื่องยนต์ก็ผมบอกจากใจจริงๆเลยนะ ผมไม่เป็นเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับ แต่เท่าที่ลองศึกษาในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูครับ จุดอ่อนของเขาก็จะมีในเรื่องของกล่องเกียร์นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนศูนย์ฟอร์ดเขารับเคลมอยู่นะครับที่กล่องเกียร์มีปัญหานะครับ อันนี้คือทางศูนย์ฟอร์ดเนี่ยเขายังมีความรับผิดชอบดีมาก อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองสำหรับเครื่อง1,500ก็คงทั่วๆไปนะครับผมไม่ทิ้งกันเยอะนะ เพราะว่ามั่นใจว่าตลาดการแข่งขันในสมัยนั้นน่าจะรุนแรงพอสมควรนะครับ ถ้าใครทำอัตราการสิ้นเปลืองมากระโดดเนี่ยผมมั่นใจว่าขายไม่ออกแน่นอนนะ คิดว่านะ อันนี้คิดเอาเองนะครับ อ่านจากรีวิวอ่านจากบททดสอบเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 10 11 12 13 นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเหยียบขนาดไหนละกันนะครับผม และข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่จะเล่นแบรนด์รองนะครับผมอยากจะให้เข้าคลับ เข้ากลุ่มต่างๆนะครับ ศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจุดอ่อน จุดแข็งของเขานะครับ แน่ๆแหละเรื่องของราคานะครับ ปี 2013 นะครับ ราคา 89,000 นะครับ แบรนด์ตลาดทำไม่ได้แน่นอน ดีไซน์นะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมอง ถ้าถามผมผมว่าสวยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบรถที่เป็นสไตล์แฮชแบ็กอยู่แล้วนะ คือมันตอบโจทย์การใช้งานในไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายนะครับ ขนของก็ได้เยอะนะครับ บางคันเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคุณจัดเรียงดีๆนะขนได้เยอะกว่ารถกระบะด้วยซ้ำนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ มันมีเหตุผลของเขานะครับที่ทำให้รถราคาตกนะครับ ผมจะพูดแบบเป็นกลางที่สุดนะครับ รถคันนี้เป็นรถฝากขายนะครับ ต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับ ราคาหน้าร้าน ราคาในอินเทอร์เน็ตขายอยู่ 95,000 บาท วันนี้นะครับถ้าลูกค้าชมจากช่อง YouTube ของผมนะครับ ขายแค่ 89,000 บาทนะครับสำหรับรถปี 2013 เครื่องยนต์1,100 ซีซีนะครับ รุ่นน่าจะเป็น S Top นะ เพราะว่ามีชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับ สีน้ำเงินโดดเด่นแน่นอน ไม่ต้องซีเรียสแล้วว่าขับสีแปลกๆนะครับ ราคาจะตกเพราะว่าราคานี้ก็ตกไม่รู้จะตกยังไงแล้วนะครับ ก็รถจอดอยู่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับ ใครต้องการเข้าชมรถคันนี้ ขอความกรุณานัดล่วงหน้านิดนึงนะครับแล้วก็อยากจะให้ศึกษาในคลับในกลุ่มมาไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมอ่ะผมเรียนตามตรงว่าผมอ่ะไม่ค่อยถนัดรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยอยากมาลองตลาดดูนะครับ เพราะว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ถึงมากที่สุดนะครับ จากแบรนด์เชฟโรเลตนะครับต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆผมไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าลูกค้าจะชื่นชอบรถแบรนด์รองมากขนาดนี้นะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ